เที่ยวกันมาจนถึง นะครับเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับสำหรับทั้งสอง ยังเป็นบอลของทางด้านสนองใจรู้ช่องตรงนี้ไม่ผ่านไป17มาดักเอาไว้แล้วเตะทิ้งมาเคลยังไปปั๊มเอาวะไม่ เปิดยาวขึ้นมาเก็บไว้ได้ครับโอ้เจ้าโต้งยิงโอ้เรียบร้อยครับโกล เจ้าโต้งครับหมายเลข39ครับกองหน้าของทางด้านครัวแตงโมครับเอาจนได้ครับลูกนี้แหมจังหวะเผลอนิดเดียวเองครับ ผู้รักษาประตูครับตันดีกว่าครับค่อยๆขึ้นเกมดีกว่าที่หมายเลข8หมายเลข8มาที่หมายเลข6หมายเลข6ยิงนี่แล้วไฟแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้สนองแม่เรียบร้อยครับโก ครับตีตื้นขึ้นมาเป็น1-2ครับสำหรับอิมิเนนแอร์
ดิโอโซนที่หมายเลข 28 ลูกนี้ครับจ่ายขนาดเส้นไปด้านดิโอโซนพยายามที่จะบุกไปหน้ากรอบเขตโทษและจะแก้เกมลูกนี้ยังเล่นไม่ได้ครับหมายเลข 7อยู่ยาวมาได้ขึ้นบอลลูกนี้แม่ ยังไปติดแม่ยังไปเข้าทางทางด้านชาวใต้ FC ชาวใต้ FC ที่หมายเลข 9ไหลสั้นๆขนาดเส้นมาที่หมายเลข 6 ล็อกเข้าซ้ายลูกนี้แต่จะยิงลูกนี้แต่ยังไปจิ้มแล้วไปติดกายตัวเองฮะแต่จบการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับทำให้ชาวใต้ FC เอาชนะดีโอโซนในสกอร์1-0
ด้วยเกียรติยศนะครับพร้อมเงินรางวัลนะครับ นะฮะเชิญ
อำนวยบุญลิ้วนะครับท่านอดีตนายก
แพร่กษาใหม่ได้จัดฟุตบอล 8 คนต้านยาเสพติด ทำความดีเพื่อถวายพ่อ
พวกเรา รู้จัก มีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับ ดีใจสำหรับทีมที่ได้ชนะเลิศนะครับแล้วก็รองชนะเลิศด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬานะครับมือและให้อภัยกัน และวันนี้นะครับถือโอกาสนะครับ เป็นตัวแทนของทุกคนเลย
มีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้เกมวันนี้ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับได้รับคำชมเชยนะครับ ครัวแตงโมครับ ไปมอบเงินรางวัลครับ 10,000 บาทครับ โอโซนนะครับ การยูไนเต็ดนะครับให้เกียรติมอบเงินรางวัล 20,000 พยายามที่จะทำให้มีสนามหลายๆแห่งนะครับเพื่อให้ความ
2 3เพนะครับ1 2 3ค้างไว้ครับค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ ค้างไว้ครับค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้
ห้องหลักค่ะ
ครับผม1 2